รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับมาเช่นเคยค่ะ ในรายการ Update Thailand ค่ะ ครั้งนี้เราพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ตอนนี้อยู่กันที่บ้านโป่งค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวกันในเรียกว่าเป็นประเด็นใหม่ละกันเป็นมุมมองใหม่ๆนะคะ ก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของปูนาคุณผู้ชมสังเกตไหมคะว่าทำไมช่วงหลังๆมานี้เราจะเห็นเกี่ยวกับ การแปรรูปของปูนาเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากว่าเขาจะทำธุรกิจแล้วเขายังเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับคนที่อยากจะมาทานอาหารที่เอาในส่วนของผลิตภัณฑ์เนี่ยจากปูนาเอามาประกอบเป็นอาหารนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีการแปรรูปด้วย แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเปิดให้คนที่สนใจ อยากจะเรียนรู้ เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงปูนาเนี่ยเอาไปทำต่อที่บ้าน ที่นี่เขาก็เปิดโอกาสแบบนี้ให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ฟังเรื่องราวแบบนี้แล้วคุณผู้ชมก็คงสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะทราบมาว่าเจ้าของอะอายุน้อยมากเลย อายุน้อยกว่ามาอีกค่ะ น้องคนนี้อายุเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าประสบความสำเร็จขนาดนี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะได้ไป ล้วงลึกกันนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่เรายังคงต้องเว้นระยะห่างนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการพกหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยหรือว่าแม้แต่จะเป็นเฟซชิลก็ตามแต่ส่วนนี้ของมาเองเนี่ยพกเฟซชิลมานะคะคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เรื่องราวปูนาเนี่ยมาเองก็ไม่มีความรู้อีกแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวมาจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มแห่งนี้กันนะคะ ฟาร์มแห่งนี้ชื่อว่าฟาริดาฟาร์มปูนา เดี๋ยวตามมาเข้าไปทางด้านในเลยค่ะ
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกกันไปค่ะว่าในวันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มซึ่งถือว่าถ้าเกิดว่าไปค้นหาตามข้อมูลเนี่ยสำหรับประเภทที่เป็นปูนาก็จะรู้เลยว่าเจ้าเนี้ยถือว่ามาเป็นแบบต้นๆเลยนะคะก็คือน้องดานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องดา น้องดาอายุแค่25เองนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าการเลี้ยงปูนาของเราเนี่ยเราเลี้ยงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
เลี้ยงมาตั้งแต่ขึ้นปี 2อะค่ะมหาลัยปี 2ใช่
ขึ้นปี 2
เพราะว่าเราเรียน 5 ปีเนาะ เราเรียนครู
อืมอ
ใช่ เรียนคืรู
ม แล้ว
จบมาได้ประมาณปีหนึ่ง
อ๋ออย่างงี้อยากรู้ว่าอะไรที่มันเป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่ทำให้เรามาเป็นการเลี้ยงปูนาแบบนี้เลย
ต้องบอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่รักในอาชีพข้าราชการ เลิกเรียนครูเพราะว่าเรามองว่าเฮ้ยมันเป็นอาชีพที่มั่นคง
อืมๆ ค่ะ
เราอยากที่จะเรียนจบไปปุ๊บเราได้บรรจุ 1พอเราบรรจุแล้วเรามีสิทธิ์พ่อแม่รักษา
อืม ค่ะ
เราได้รักษาลูกลูกเต้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ลูกเราก็ได้ด้วยเนาะอืม
ใช่แต่พอ ไอ้เรื่องเลี้ยงปูเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหัวสมองเราเลยแต่มันมาเจอเหตุการณ์ก็คือเราเนี่ยก่อนหน้าเนี้ยพ่อแม่เราเนี่ยทำ
อืมๆ
สวนมะนาวนะคะข้างหลังยังมีต้นมะนาวอยู่แต่เริ่มน้อยลง
ค่ะ อ๋อ
ก็คือเขาก็จะมีบ่อปลาบ่อหนึ่งแล้วเราเนี่ยออกไปช่วยแม่รดน้ำมะนาวแล้วก็ไปเจอปูเนี่ยมาเดินขึ้นมาตามคันนาค่ะเหมือนมันหนีพวกยาฆ่าหอยอะเราก็ด้วยความที่สงสารก็เลยเก็บมันนะคะโยนลงบ่อเรา
อืม อืม อืมๆอืม
หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ 3-4 เดือนก็เขาก็จะทำการดูดน้ำออกเพื่อจับปลาแต่พอดูดน้ำออกปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าปูเนี่ยมากกว่าปลา
อืม อืม
คนที่เราจ้างมาดูดน้ำเขาก็บอกเอ้ยเดี๋ยวเขาจะไปต้มกินเราก็
อืมๆ
ด้วยความที่โหแม่งต้มแบบเป็นๆเลยเหรอสงสารเนาะเราก็เลย
อืม
เอามาน่าจะประมาณ 3-4 กระป๋องอะค่ะรวมๆน่าจะประมาณ
ค่ะ
200-300 ตัว
อืม
เราก็มีรองปูนกลมๆ
อืมๆ
ที่ใช้ปลูกต้นมะนาว
อา
เราก็เอาปูนเนี่ยมาใส่นี้เริ่มแรกเลยเราไม่รู้เราใส่ไปเลยบ่อ100ตัว
ค่ะ อืม
มันก็ไต่กันยั้วเยี้ยเลยใช่ไหมคะพอมันไต่กันยั้วเยี้ยปุ๊บเราก็ไม่คิดอะไรเช้าตื่นมาตายยกบ่อเลยเพราะว่าอะไร
ค่ะ อืม อืมเพราะอะไรอะอืมๆ
มันกัดกัน ถ้าพี่เห็นในบ่อที่พี่เห็นเลยว่าปูมันจะน้อยจริงๆแล้วมันอยู่ใต้กระเบื้องนะเพราะว่าเราอัตราส่วนของบ่อเนี่ยเราต้องให้มันขนานกับปูไม่ใช่ว่าบ่อขนาดนี้แต่พี่ใส่ปูไป100ไป1,000ตัว
อ๋อ ใช่ค่ะ อา อืม ไม่ได้
ไม่ได้ถ้าบ่อขนาดนี้จะใส่ได้สูงสุดแค่200ตัว
อ
อย่างเงี้ยค่ะ
ื
แต่เราเนี่ยไม่รู้
ม
บ่อปูเนี่ยกว้างแค่80เซนเราใส่ไป 100ตัวเลยเช้ามามันก็กัดกันตายหมดคราวนี้ก็เอาใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ
คราวนี้ก็เหลือแค่บ่อละ10ตัวแล้วก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราต้องจำลองเป็นนาให้มันก็ไปเอาควักดินที่คันนามาโปะโปะโปะเอาต้นข้าวมาปักเอาเปลือกข้าวมาโรย
อืม ปลอมทำนาปลอม
ปลอมค่ะจำลองในบ่อ
ปลอม <chuckles>
สุดท้ายก็ตาย
อืม
เหมือนเดิม เราก็เลยคิดว่าเอาไงดีคราวนี้มันเริ่มมีคนเลี้ยงแล้ว
อืมๆ
ต้องบอกเลยฟาร์มเลี้ยงที่แรกเนี่ยเขาอยู่ทางสิงห์บุรี
ค่ะ
เราก็เริ่มไปศึกษาแล้วเห็นเขาอ๋อเขาเลี้ยงในนี้นี่ไม่เห็นต้องมีอะไรเลยเราก็เลยทำตามบ้าง
อ๋อ
ก็มันก็อยู่ได้เนาะมันก็อยู่ได้แต่มันก็เริ่มมีการตายแต่พอมันตายปุ๊บเนี่ยคราวนี้ตายหมดเหลืออยู่ประมาณ20ตัว
อือๆๆ อืมๆ
ก็ไปเห็นลุงคนนึงคุณลุงแก่ๆคนนึงแต่ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วนะ
ค่ะอ๋อ
ใช่แต่ท่านเลี้ยงมานานแล้วแต่ว่าท่านไม่ได้เปิดเป็นฟาร์มขายเพราะเหมือนคนแก่เขาก็เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ไปขอซื้อพันธุ์เขามาตอนนั้นเราไม่มีเงินหรอกเราขอเงินพ่อนะคะไปซื้อก็ซื้อมา50คู่50คู่ก็เลี้ยงมาก็ทยอยตายทุกวันเลยวันละ2 ตัว3ตัว4ตัว
อืม
เหลือปูอยู่ประมาณ30ตัวแล้ววันหนึ่งเราเลิกเรียนกลับมาเรามาเดินดูบ่อเราก็เห็นตัวหนึ่งมันยืนหลังโกงๆ
ค่ะ อืม
อยู่บนกระเบื้อง เราก็หยิบขึ้นมาดูคือตอนนั้นคือตกใจมากแบบ เฮ้ยปูท้องคือแบบเหมือนถูกหืวยอะค่ะแบบดีใจมากก็เรียกแม่มาดู
อ ม อืมๆๆ อืม
แบบปูท้ องประมาณ 4-5 ตัวค่ะ
ค่ะ
พอท้องปุ๊บเราก็เริ่มศึกษาวิธีแล้วว่าทำยังไงให้มันอยู่รอด
อา
ก็ตายไป3คอกเหลือ2 คอก
อืมอืม
นะคะ ก็ค่อยๆขยายพันธุ์มาเราก็เลี้ยงอยู่ประมาณปีหนึ่งเราถึงจะเริ่มขายแต่ขายเนี่ยมันก็จะมีอุปสรรคมีปูตายทุกวัน
อือๆ อืม อืมอืมๆ
พอปูตายทุกวันเนี่ยเราเนี่ยเอาไปทำน้ำหมัก
ค่ะ
เพื่อลดน้ำมะนาว
อา
แต่พอเราเริ่มหมักเยอะเกินเยอะเกินขึ้นไปแล้วโหมันเริ่มเยอะแล้วเริ่มไหลถังแล้วเริ่มไม่พอแล้วก็เลยคิดกับแม่ว่าแม่ปูเนี่ยเอาไปทำอะไรได้อีก
อืมอืม อืม
ใช่ไหมคะก็คุณยายเนี่ย เคยทำน้ำพริกขาย
อืม
ก็เลยเอาสูตรของคุณยายมาดัดแปลงเป็นสินค้าทุกวันนี้ใช่คือมันเกิดจากการคิดต่อยอดแก้ไข
อื ม ไปเรื่อยๆอะเนาะ
ใช่แล้วจะบอกว่ากว่าจะยืนได้3ปีนะคะกว่าจะยืนได้แบบตั้งแบบ
ใช้เวลานานนะ พอฟังแล้วอืมๆ
มั่นคงอ่ะ ก่อนหน้านั้นคือโยกไปโยกมาตลอดแต่ตอนนี้คือมั่นคงแล้วเรายืนได้ปกติแล้วเราไม่ต้องไปวิ่งหาลูกค้าแล้ว
อืม อืม อา
เราอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆใช่
อ
เหมือนืเราสร้างมาตรฐานของเรามาค่ะ
ม อื
แต่กว่าว่าจะมาถึงจุดนี้ได้มันยากมันหนัก
มๆ อืม ปูนาขอถามแบบเป็นความรู้นะพี่ไม่มีความรู้ปูนานี่เขามีแบ่งเป็นพันธุ์ไหม
จะมีเอาที่นิยมเลี้ยงกันเลยนะคะจะมี2สายพันธุ์
ค่ะ
คือสายพันธุ์พระเทพกับสายพันธุ์กำแพง
อา
หลายคนก็งงว่ามันพระเทพกับกำแพงมันต่างกันยังไงมันต่างกันที่สี
เออนั่นน่ะสิ อืม
ที่เขาเรียกเป็นพระเทพกับกำแพงเนี่ยเพราะว่าพันธุ์พระเทพเนี่ยสีเขาจะออกม่วง
อืม
จะออกสีม่วงๆเลยนะคะจริงๆแล้วชื่อมันเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ในทางการไม่ได้มีอยู่ในวิทยาศาสตร์
ค่ะ อา
เป็นชื่อที่ผู้คนชาวบ้าน
อืม
นะคะตั้งกันขึ้นมาเองตามลักษณะของปู
อ
ส่วนพันธุ์กำแพงสีของปูจะออกเป็นน้ำตาลแดงเหมือนสีอิฐ
ืม อืม อืม
เขาก็เลยเรียกเป็นพันธุ์กำแพงแค่นั้นเองแต่ว่า2พันธุ์นี้ความต่างของเขาก็คือพันธุ์พระเทพเนี่ยเขาจะขาแข็งแรง
กำแพง อืม
เขาจะไม่หลุดง่ายแต่กำแพงจะหลุดง่ายกว่า
อืม แล้วอย่างงี้นี่คือปูของเราเนี่ยเราก็เลี้ยง2พันธุ์นี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะแต่เราเลี้ยงไขว้สายพันธุ์นะเราไม่ได้ว่าแยกคือจะต้องเป็นกำแพงจะต้องเป็นพระเทพเราไขว้เลย
อืม เอาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันได้เลยค่ะเขาไม่ผิดสปีชีส์ไม่ผิดอะไร
อืม
ใช่ไม่ผิดอะไรเขาสามารถผสมพันธุ์ร่วมกันได้หรือถ้าสมมติว่าคอกนั้นได้แม่มามากก็จะเป็นพระเทพได้พ่อมามากก็จะเป็นกำแพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่
ค่ะ อืมๆ อาๆ อืม
บางข้อก็ออกมา ตัวผู้ 80% บางข้อก็ตัวเมีย 70% แล้วแต่เราไม่
อืม
สามารถให้เขาแบบครึ่งๆเท่าๆกันได้
ไม่ได้เนาะอ๋อ
ใช่
แล้วอย่างงี้การที่จะเอาปูอะเอาไปแปรรูปเนี่ยเราเอาตอนที่เขาโตเต็มวัยหรือว่าเราเอาไปตอนไหนยังไงคะ
จริงๆแล้วมันแปรรูปได้ตั้งแต่เล็กเลยค่ะเราจะแยกไปืเล็กมากจะไปทอดกรอบ
อ ม อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เล็กมากจะทอดกรอบ ถ้าไซส์ใหญ่ปุ๊บ กระดองเราจะไปทำกระดองตากแห้งส่งขายที่เชียงใหม่ที่เขาเอาไปขายใส่อ่องขายตามถนนคนเดิน
อืม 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 อืมใช่ค่ะ
ใช่ หรือถ้าเป็นอกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมาทำป่นทำเป็นเนื้อปูผงทำน้ำพริก
อ๋อ
ส่วนพวกกล้ามใหญ่เราก็ไปทำอาหารหรือว่าขายกล้าม
อืม
ส่วนพวกกล้ามเล็กๆคราวนี้ไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหมคะก็ทำน้ำหมักคือบอกว่าทุกส่วนของปูใช้ได้หมดเลย
อืม อืม
ใช่ไม่มีอะไรที่ต้องทิ้ง
อืมแล้วส่วนไหนอร่อยที่สุดคะ
มันค่ะ
มันน่ะ
มันปูกิโลอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,200 นะคะ
แต่ว่ามันเนี่ยตัวหนึ่งก็ไม่ได้ให้เยอะ
มันปู1กิโลใช้ปูนาในการแคะมัน 30-40 กิโล
โอ้โฮ
ใช่มันถึงราคาสูง
เยอะมากอะ
แต่ของเราเนี่ยเราสต็อกไว้เยอะเพราะว่าเราทำร้านอาหารเราทำอ่องขายทำน้ำพริก
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ขายมันออกให้คนนอกซื้อ
อืม
เราจะสต็อกไว้คือจะสต็อกใส่ตู้ฟิตไว้เป็น100 200 300โลอะค่ะ
อืม
ใช่เพื่อใช้ในร้านอาหารเราเพราะมันฟิตอยู่ได้เป็นปีอะค่ะขอให้อยู่ในความแข็ง
อืม อืมว้าวมากเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูถึงกรรมวิธีของฟาร์มน้องดาดีกว่าว่าอุปกรณ์หรือว่าตัวของปูเนี่ยมีการแบ่งอะไรยังไงนะคะแล้วก็ในแต่ละตัวเนี่ยคือมันเป็นยังไงแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมในส่วนของร้านอาหารด้วยนะคะอะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมบ่อปูกันค่ะ
ได้
ก่อนอื่นเลยนะคะคุณผู้ชมก็คงแปลกใจใช่ไหมว่าทำไมถึงมีกระเบื้องหรือว่ามีหลังคารอนคู่แบบนี้ อันนี้เรามีไว้เพื่ออะไรคะ
มันจำลองเหมือนรูปูอะค่ะใช่เพื่อให้เขากำบังตัวเองไม่ให้โดนตัวใหญ่กัดหรือไม่ให้โดนพวกจ่าฝูงกัดเขาก็จะเข้าไปหลบหรือบางทีก็หลบแดด
อืมๆ ค่ะ โอ้นิสัยเกรี้ยวกราด อืม
เพราะว่าปูเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบแดด
อืม
ลำไรแบบนี้อากาศถ่ายเทอย่างเงี้ยเนี่ยสังเกตได้ทำไมต้องทึบทำไมต้องครึ้มเพราะว่าเขาไม่ชอบแดดเลยเราไปเลี้ยงกลางแจ้งอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
อืม
ตายหมด
อืมอ๋อ
ใช่ตายหมดเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในนี้แล้วเขาก็เนี่ยให้เห็นอย่างเงี้ยจะเห็นว่าเฮ้ยปูหายไปไหนหมด
ใช่ไม่มี
ก็อย่างที่บอกคืออยู่ใต้กระเบื้อง
อ
เพราะว่าเขาจะไม่ชอบแดดแต่พอเริ่ม 5:30 6:00เนี่ยเริ่มทยอยออกแล้วแล้วก็เป็นเวลาที่ให้อาหาร
ื ม อืม ก็อืม อ๋อ
ใช่ให้มื้อเย็นมื้อเดียว
อุ๊ยถ้าพูดถึงเรื่องของอาหารปูเนี่ย เราให้อะไรเป็นอาหารปูอะ
ก็จะมีผลไม้สุกรสหวานจะเป็นกล้วยสุกมะม่วงสุกแตงโมมะละกอ
แตงโม บดไหมหรือว่าไม่ต้อง
เราหั่นเป็นชิ้นธรรมดาค่ะชิ้นเหมือนเรา
แล้วก็โยนๆไปเลย
ใช่แต่ว่าอาหารชนิดต้องให้ในน้ำนะถ้าเราให้ในน้ำปุ๊บกลิ่นจะกระจายเขาจะเดินมากิน
อ๋อ อ๋อ
ใช่
แล้วเราต้องให้อาหารเขาต่อวันกี่มื้อ
เดี๋ยวจะ กินมื้อเดียวค่ะมื้อเย็น
มื้อเดียว
ใช่กินมื้อเย็นมื้อเดียว
อ๋อดีจังเลย กินง่ายจังเลยอ่ะ
กินง่ายค่ะแล้วก็กินน้อยถ้าเฉลี่ยแล้วอัตรากล้วยลูกหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
เลี้ยงปูได้ประมาณ20-30ตัว
นี่นะคะคุณผู้ชมตอนนี้เรายังไม่เห็นปูนะคะแต่เดี๋ยวเราจะยก ไอ้เจ้ากระเบื้องออกเราอยากรู้เหมือนกันว่าปูเนี่ยมันอยู่
ได้ค่ะ
กันยังไง
นี่ค่ะเขาจะอยู่นี่
โอ้ยตัวใหญ่มาก
ใช่
อุ้ยมันหนีบไหมอะ
นี่ค่ะต้องเรียนรู้จับให้เป็น
จับ
<chuckles> อันนี้จะเป็นพันกำแพงเห็นไหมคะสีที่หนูบอกน้ำตาลแดงๆ
พันกำแพงอ๋อ อุ้ยน้องจับแบบไม่ค่อยกลัวเลยเป็นเรานี่เรากรีดลั่นบ้าน
นี่คือพระเทพ
อ๋อนี่ไงสีม่วง
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะขาเมื่อกี้ต่างกันเลยถ้าเป็นกำแพงขาเขาจะสีน้ำตาล
ใช่ค่ะ เออแต่อันนี้จะเป็นสีม่วงๆเนี่ย
นี่เห็นไหมคะแต่อันนี้จะเป็นสีม่วงเลยเห็นไหม ข้างหลังก็เป็นสีม่วง
สีม่วงเดี๋ยวเรายังมีอีกบ่อหนึ่งนะคะน้องดาบอกว่าเป็นบ่อที่คัดแยกออกมา
ใช่อันนี้จะเป็นบ่อสำหรับ ปูพิการค่ะ
ปูพิการ อุ๊ย น้องตัวเล็กอ่ะ
ส่วนอันนี้เห็นไหมคะเหลือกล้ามเดียวกล้ามใหญ่
อืม
กล้ามนี้หาย
แล้วอย่าง เงี้ยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะงอกก็ไม่มีแล้วไหม
ยากแล้วค่ะอันนี้คือก็เหมือนกับว่ารอตาย
อ๋อ
ใช่ แล้วก็จะมีตัวเล็กๆที่ว่าเรา มันหลงคลอดไว้ในเนี้ย แล้วคือ
หลงคลอด
ใช่เหมือนแบบแม่ปูบางตัวมันคลอดแล้วแล้วมันสลัดลูกทิ้งในนี้แล้วเราไม่เห็นมันก็จะโตในเนี้ยเนี่ยค่ะคือไซส์นี้แหละ
อืม อืม ไซส์นี้
ใช่เนี่ย
ก็ครบหมดเลยใช่ไหมครบหมดเลย
ใช่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็ขุนเข้าไปให้เขาโตเดี๋ยวพอเขาโตเราก็ย้ายกลับอีกบ่อหนึ่ง
อืมตรงนี้ถ้าเกิดว่า นักท่องเที่ยวมารับประทานอาหารก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องของปูอ่ะปูนาที่เนี่ยได้ด้วยนะคะเพราะว่าน้องก็ทำเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาศึกษาเรียนรู้นะคะแล้วก็แต่ว่าในขณะเดียวกันไฮไลท์สำคัญก็คือในเรื่องของการเอาปูเอามาแปรรูปนี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่สามารถสร้างมูลค่าได้เยอะมากเลยนะเดี๋ยวเราจะให้น้องดาเนี่ยพาเราไปดูว่าที่เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์แปรรูปอะไรบ้างและที่สำคัญการเปิดร้านอาหารมาแล้วเนี่ยเอาอะไรมาทำเป็นเมนูไหนได้บ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ได้ค่ะได้
เผื่อซื้อแล้วก็จะได้เอาไปลองทำที่บ้านดูนะคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปต่อที่โซนร้านอาหารกันค่ะ
ได้ค่ะ
ไปค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมนี่คือโฉมหน้าของอาหารนะคะที่น้องดาเนี่ยได้มีการแตกลายออกมาจากการเลี้ยงปูนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือพวกนี้คือจะมาก่อนแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ สินค้าแปรรูปมาก่อนใช่แล้วต่อมาแล้วก็ถึงจะมาเป็นอาหาร
อ๋อสินค้าแปรรูปชิ้นแรกที่เราทำคือตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เลยเป็นน้ำพริก
ใช่ น้ำพริกปูนาย่าง
ปูนาย่าง
ใช่ก็คือจะใช้ปูย่าง เนื้อปูย่าง
เนื้อปูจากพวกกล้าม
ใช่พวกอกค่ะพวกอกแล้วก็มีเป็นตัวนี้ตามมา
ของเขาอย่างเงี้ยเหรอ ตัวนี้เป็นน้ำพริก
เป็นน้ำพริกมันปู
อื้อฮือเอามันปูมาทำ
อันนี้จะเป็นมันปูใช่ใช้มันปูผสมเข้าไปก็จะเป็นมันปูล้วนๆเลยลูกค้าก็เริ่มบอกว่าไม่มีแบบแห้งๆบ้างหรออะไรเงี้ยค่ะก็คิดเป็นตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อ เออ ก็เลยเป็นตัวนี้มา
ใช่เป็นแบบแห้งแต่คราวนี้
ตัวนี้เป็นอะไรอะผงโรยเหรอคะ
เป็นผงโรยข้าวเรา ดัดแปลงให้เป็นเหมือนพวกผงโรยข้าวของ
ค่ะ
ญี่ปุ่นนะคะ
ญี่ปุ่นอืม
ใช่เพราะว่าตอนสมัยสาวๆเนี่ยคุณแม่เคยทำงานอยู่บ้านญี่ปุ่น เขาก็จะเคยกินอะไรพวกนี้เขาก็จะรู้ว่ามันต้องมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็ไปซื้อมาทานด้วยก็อ๋อมันต้องเป็นประมาณนี้เราก็เลยดัดแปลงให้เป็นรสชาติออกไทยแต่ว่ามันมีกลิ่นของความเป็นญี่ปุ่น
อืม ควรมีอะไร อืม อ๋อ
แล้วก็ตัวล่าสุดก็จะเป็นตัวนี้
ค่ะ
เป็นมันปูปลาย่างเราจะใช้เป็นปลาซิวปลาสร้อยนะ
อา
พวกปลานาปลาชาวบ้านนะคะไม่ได้ใช้ปลาแบบทะเลหรือปลาซื้อตามห้างนะจะซื้อจากชาวบ้านเลยต่อไปก็เป็นอันนี้นะคะมันปูนะคะอ่องมันปูเป็นมันปูล้วนๆเลยนะคะ
อา อืมๆๆ ค่ะ อ
คือืของเราเนี่ยจะไม่ผสมแป้งไม่ผสมสารกันบูดแล้วก็ไม่มีผงชูรสด้วย
ม อืม อ
นะคะใช่ตัวนี้ก็จะขายดี
ื ม ตัวนี้ล่ะคะตัวนี้
ตัวนี้ก็ช่วงนี้ต้องบอกว่าใครๆก็ทำแบรนด์น้ำปลาร้าเยอะมาก
ชอบมากเลย อืม
แต่ถ้าเราจะทำแบรนด์น้ำปลาร้ามามันก็ซ้ำแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเลี้ยงปู
อืม
เราก็เลยเอาปูเนี่ยไปสกัดเป็นน้ำปูร้า
อืม
ซึ่งจะคล้ายกับน้ำปลาร้า
ก็ใช้กรรมวิธีหมักอะไรงี้เหมือนกันไหมคะ
ซึ่ง ใช่เหมือนกันกลิ่นกับรสชาติเนี่ยเขาจะต่างตรงที่ว่ากลิ่นเขาจะเบากว่า
อืม อืม
ถ้าคนที่ไม่ทานปลาร้ากินยังบางคนรู้สึกว่าใส่แล้วหรอ
อืม
ใช่
นี่คือผลิตภัณฑ์แปรรูปที่สามารถซื้อได้ที่ฟาร์มตรงนี้เลยแต่ว่าในขณะเดียวกันร้านอาหารล่ะคะร้านอาหารที่เรามาจัดเปิดตรงเนี้ยเลยเนี่ย
ตัว ร้านอาหารเนี่ยค่ะก็คือเพิ่งเปิดได้3
เปิดนานหรือยังอะ
เดือน
3เดือนเองอืม
ทำตอนแรกอะทำกินเองก่อน
อืม
ว่าเฮ้ยมันสามารถมาทำเมนูเนี้ยได้จริงๆไหม
อื มๆๆ
ใช่มันสามารถทำได้จริงหรือเปล่ากินแล้วคือลูกค้ารู้สึกถึงความเป็นปูไหม
ค่ะ เออ
เราก็เลยมาทดลองทำแล้วก็ให้คนนู้นคนนั้นชิม
อืม
ทุกคนมาเห็นว่าเอ้ยโอเคเราก็มาอยู่ในร้านอาหาร
โอเค ทีนี้เมนูหลักๆตรงนี้ถือว่าเป็นเมนูไฮไลต์ของเราเลยก็ว่าได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้อย่างอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้จะเป็นตัวไฮไลท์เลยนะคะเป็นอ่องมันปูค่ะ
ไฮไลต์เลย โอ้โฮ
เราจะใส่เป็นกระดองใช่
อันนี้เป็น
ตัวเนี้ย
ตำ
ส้มตำปูนาดองใส่น้ำปูร้าส่วน
ปูนาดอง พรุ่งนี้
อันนี้นะคะจะเป็นยำปูนาดองแต่ว่าจะเป็นใส่น้ำปูร้าถ้าใส่น้ำปูร้าเนี่ยเราจะใส่ขอมะพร้าวแทนแต่อีกตัวหนึ่งที่ขายดีก็จะเป็นยำโบราณยำมะม่วงโบราณค่ะตัวนี้จะใส่มะม่วงน้ำยำจะเป็นสูตรเฉพาะของทางฟาร์ม
นี่ตัวนี้เลย อืม ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตชิมสัก1-2เมนูอยากบอกคุณผู้ชมมากเลย
ให้ลองอันนี้กับอันนู้นดีกว่าลองดู
เอาเป็น อันนี้อันนี้นะคะเรามาดูตัวนี้กันดีกว่า
ใช่ลองดู
อันนี้เขาต้องกินส่วนไหนอะน้อง ส่วน
แคะมันจากกระดองออกมาค่ะ
แคะมันจากอุ๊ย
ใช่
หน้าตาน่าทานมาก ให้คุณผู้ชมได้ดูตรงนี้ นี่ความมันปูอยู่นี่นะคะเดี๋ยวเราจะชิมเลยนะคะ อื้อฮือ หอมมากเลยอะอร่อยอะหอมมากตัวของน้ำยำอะมันจะมีความเปรี้ยวหวานเค็มอะครบรสเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ต่อดีกว่า
ใช่ ค่ะอันนี้จะเป็นตัวอ่องมันปู
อันนี้พี่ควักได้เลยใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่หยิบไป
ใช่ค่ะหยิบไป ทั้งกระดองเลยแล้วก็ค่อยๆควัก
อวดอวดอวดดีกว่า
จริงๆนะถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆนะคลุกกับข้าวมันจะเหลืองๆ
โอ้โฮ นัวเนาะนี่ อืม หอมมากเลยไอ้อันนี้เอาไปปรุงอะไรเพิ่มด้วยไหมคะหรือว่า
อันนี้เคี่ยว5 ชั่วโมงแล้วปรุงรสค่ะ
อืม
ใช่
มันเหมือนมันมีความหวานด้วยแล้วมันก็จะมีความแบบว่าหอมๆกลิ่นของปูนา
เราใช้เตาถ่านนะมันจะมีกลิ่นความหอม
อ๋อใช่ไหมถึงว่าจะบอกว่ามัน
ใช่เราใช้เตาถ่านใช่ใช้เตาถ่านเคี่ยว
หอมแบบแปลกๆ โอ้โฮอันนี้ให้ผ่านเลยนะคะคุณผู้ชมอันเนี้ยเป็นเซตเล็ก จริงๆก็ยังมีเซตใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีเซตใหญ่เซตเล็กกับเซตใหญ่
ทีนี้ที่นี่เราเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมหรือว่ามานั่งทานอาหารได้แต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ก็10 โมงถึง5 โมงเย็นปิดทุกวันจันทร์ค่ะ
10โมง ปิดทุกวันจันทร์
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดให้แน่นอนก็ให้ลูกค้าเช็คหน้าเพจอีกทีหนึ่ง
อืมๆ
นะคะเพจฟาริดาฟาร์มปูนานะคะกับเพจครัวหอมมันปูเผื่อทางเราเนี่ยจะมีแบบติดธุระไปหาลูกค้าต่างจังหวัดหรือว่าติดเป็นวิทยากรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องปิด
ค่ะ อืม ค่ะ อืมใครที่อยากจะมาขอความรู้หรือว่าให้น้องเนี่ยไปสอนก็ติดต่อเข้ามาก็ได้หรือว่าอยากจะมาซื้อตัวของผลิตภัณฑ์หรือว่ามานั่งร้านอาหารที่ราชบุรีที่นี่ก็มาได้เลยนะคะก็ติดต่อมาก่อนก็ได้เลยนะคะอะสำหรับวันนี้ทางรายการเองต้องขอบคุณน้องดาเป็นอย่างมากเลยนะคะวันนี้ได้ความรู้เยอะเกี่ยวกับปูนาด้วยแล้วก็ได้ชิมอาหารอร่อยเกี่ยวกับการแปรรูปปูนาขอบคุณมากเลยนะคะน้องดาค่ะ
ใช่ ได้ค่ะ ได้ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะครั้งหน้าเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนฝากติดตามกันด้วยละกันนะแต่ว่ารับรองว่าโอ้โหอร่อยแล้วก็แซ่บแน่นอนพิธีกรที่แซ่บนะคะล้อเล่นค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตลาด้วยบรรยากาศของการลิ้มรสอาหาร ที่มีส่วนผสมของปูนาอย่างอร่อยละกันนะคะสำหรับวันนี้มาแล้วก็น้องดารวมถึงกับทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ กินต่อไม่รอแล้วนะกินอวดดีกว่า